แล้วก็มือลงนะครับ แล้วเคาะไป เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปอาร์คไป อาร์คไปครับอยู่กับที่ครับ เคลื่อนมา เลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยตามองค์ประกอบเลยนะครับระยะห่าง ความเร็ว แล้วก็มุม อยู่ตรงกลางครับแล้วก็ยก ครับวันนี้เรามา ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือการฝึกการเริ่มงานเชื่อมนะครับก็เดี๋ยวครูจะ สาธิตเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่เรา ได้ฝึกมาเบื้องต้นครั้งแรกที่แล้วอะ ว่าเป็นแบบไหนยังไง นะเราได้ลองได้สัมผัสได้อ้างได้อะไรแล้วก็ให้เปิดเครื่องปิดเครื่อง ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ได้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ได้ลองอาร์คไปเบื้องต้นแล้ว แต่วันนี้ครั้งนี้สัปดาห์นี้เดี๋ยวครูจะสาธิตลงในชิ้นงานของเรา นะครับแบบเทคนิควิธีแล้วก็แบบขั้นตอนวิธีที่ถูกต้อง ตามลำดับขั้นตอนว่า step การ ทำงานการเชื่อมเป็นแบบไหนยังไง นะครับตามองค์ประกอบเลยนะครับระยะห่างความเร็วมุมเดี๋ยวครูลงในนี้โอเคไหมครับก็เดี๋ยวไปไวๆเลยนะครับเดี๋ยวไม่เสียเวลาโอเคนะครับก็หลักอื่นนะก็เอาอุปกรณ์มาวางไว้ที่โต๊ะนะครับต่อมา ก็เป็นสถานีของเราก็คือที่เราไปฝึกเข้าใจไหมครับดังนั้นของครูก็ เอาดึงมาสาธิตให้เราดูคือตรงนี้ โอเคนะครับก็เพื่ออะไรเพื่อให้เราดูเห็นชัดเจนทั่วๆกัน แต่เราฝึกปฏิบัติก็คือในบูธในสถานีของเราของครูก็สถานีที่9องค์นี้ครูก็ยกมาตรงนี้ โอเคไหมครับเราต้องทำแบบนี้ก่อน นะครับเราต้องทำแบบนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปเปิดสวิตช์เปิดเครื่อง นะทัวร์นะไปเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็มาเปิดสวิตช์ตรงด้านหลังท้ายเครื่อง นะมีหมายเลขบอก1 1ถึง8ของครูก็9 9ถึง16นะครับครูก็เปิดสวิตช์โอเคไหมครับเอาเปิดหมายเลข9เปิดยังครับ เปิดเรียบร้อยแล้วโอเค ก็เรียบร้อยแล้วครูก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ข้างหลัง แล้วก็เปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วก็สายไฟ ออกมา ตรงนี้2เส้น มีสายกาวสายดินนะครับไม่มีไฟ กับสายตัวคีบตรงนี้เข้าใจปะสายกาวสายดินครูก็ ล็อกไว้ให้แน่นกับโต๊ะอันนี้ก็ มาคีบกับลวดของเรา แบบนี้ทำแบบนี้นะต่อมาก็พร้อมด้วยเราเอาถุงมือ นะครับมาใส่ตรงนี้ความพร้อมก่อน ความพร้อมของตัวก่อนความพร้อมอุปกรณ์ก่อนเสร็จปุ๊บก็เอา ลวดเชื่อมมาเส้น2เส้นพอโอเคไหมครับเดี๋ยวมันจะโดน ความชื้นนะเดี๋ยวมันจะโดนอากาศบ้างเดี๋ยวมันจะแตกบ้างโดนค้อนโดนอะไรบ้างโอเคไหมครับหมดแล้วก็มาใหม่ นะว่า เดี๋ยวมันโดนความชื้นแล้วเวลาอาร์คว่ามันมีผล นะมีผลกับชิ้นงานมีผลกับลวดเชื่อมมีผลกับการอาร์คโอเคไหมครับเครื่องมืออุปกรณ์หรือไฟครูปรับให้แล้วครูลองให้แล้วเราก็มาลองกับชิ้นงานของเราส่วนความยาวของสายอะไรเนี่ยครูได้ปรับได้อะไรเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะให้เราได้เป็นไวมากที่สุดให้ง่ายที่สุดนะครับ ดังนั้นเวลาสอบหรือทดสอบเดี๋ยวก็ครูอย่าหาวิธีทดสอบพวกเราว่าเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะจบนะดังนั้นก็หยิบมาเส้น2เส้นพอ มาคีบไว้ แบบนี้ แบบนี้ให้เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะดังนั้นก็ชิ้นงานของเราตาม step ขั้นตอนวิธีเลยนะครับ โอเคนะก็ชิ้นงานของเราแบบเป็นไว นะก็คือเอาชิ้นงานลองมาตรงนี้ของเราจะมาลองหรือชิ้นงานจริงของเราก็ได้หรือชิ้นงานลองฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นงานจริงก็ได้ โอเคนะครับแบบนี้นะดังนั้น งานของเราวางไว้ แล้วก็ระยะการที่เรา เชื่อมเพื่ออะไรเนี่ยไม่ต้องไกล ประมาณนี้พอ เข้าใจไหมถ้าไกลเพื่ออะไรเรามองแน่นอนสายตาเรามองเห็นชิ้นงานค่อนข้างที่จะไกลเห็นยาก เห็นเล็กโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละกำลังดีแล้วก็โน้มตัวไปหน่อย ก้มโน้มตัวไปหน่อย อันนี้เป็นแบบเป็นไวเข้าใจไวเป็นไวเห็นชัดเจน การหลอมละลายเป็นแบบไหนยังไงเราเห็นชัดเจนโอเคไหมครับโอเคนะ ตรงนี้นะครับก้มไป แล้วก็หน้ากาก ปิดแล้วก็มือลงนะครับแล้วเคาะไป เลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนไปอาร์คไป อาร์คไปครับอยู่กับที่ครับ เคลื่อนมา เลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยตามองค์ประกอบเลยนะครับระยะห่าง ความเร็ว แล้วก็มุม อยู่ตรงกลางครับแล้วก็ยก งานแรก ชิ้นงานแรกใบงานแรกก็คือเป็นการเชื่อมจุด เพื่อควบคุม control มือเรา นะครับว่า หลอมละลายได้ไหมแบบไหนยังไงโอเคนะดังนั้นได้แบบนี้มันก็ร้อนแดงเป็นสีส้มแล้วก็ดำ แล้วก็ จับนี่นะครับทีมจับ เลื่อนมา จับแล้วก็ยกนะไม่เคาะอย่างนี้นะยกมาแล้วก็เคาะ แบบนี้ อย่างนี้ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์ เพราะว่ามีการหลอมละลายเข้าหาเนื้ออย่างเงี้ย สมบูรณ์ อันนี้คือถูกต้องถูกวิธี นะมันสมบูรณ์หลอมละลายยาวทั้งหมดไอ้นี่คือสมบูรณ์ นะเดี๋ยวครูสาธิตแบบนี้ให้ดูแบบสมบูรณ์แล้วก็จะสาธิตแบบผิดวิธีให้ดู นะว่าเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะดังนั้นแบบนี้เอาดูใหม่ดูใหม่ดูชัดเจนท่าทางดูใหม่นะถูกต้องนะ วาง เดี๋ยวจะเราเชื่อมตรงนี้ ก็เดี๋ยว อาร์คไปเคาะเคลียร์นะ อาร์คไปปุ๊บอยู่กับที่ก่อน แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนอยู่กับที่ก่อนค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนทีละนิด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 ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย มาถึงจุดเริ่มต้น เข้าใจปะแล้วก็เข้าหากลางอยู่ตรงกลางนับในใจ1 2 3แล้วก็ยกขึ้น นะรอบเดียว นะคล้ายๆไอศกรีมไอติมอ่ะดูชัดเจน นะเป็นไงดู ระยะได้นะเสร็จปุ๊บก้มไปหน่อย หน้ากากปิดไหนนี่ได้นะมือดูให้ดีนะท่าทางนะ แล้วหน้ากากปิด เคาะไป ปุ๊บหักไป อยู่ที่ครับเลื่อนข้างมา เลื่อนมาสม่ำเสมอนะครับข้อ4เคลื่อนที่ ความเร็ว มุมข้อ5มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง1 2 3ต้องตวัดขึ้น แล้วก็ยกออกมา มันก็จะร้อนแดงส้มแล้วก็จะเป็นสีดำ แล้วก็หยิบมา นี้ เอียงหน่อยแล้วก็เคาะอย่างนี้ โอเคไหมครับมันจะหลอมอย่างเงี้ย แสดงว่าเราควบคุม control มือเราหรือแปรงขัด อย่างนี้ได้ โอเคนะสูงหลอมละลายอย่างนี้อย่างนี้ฝึกแรกก่อน โอเคนะดังนั้น แวบหนึ่งเห็นไหมเมื่อกี้แวบหนึ่งเพราะอะไรพื้นตรงนี้สกปรก นะพื้นตรงนี้สกปรกนะเราก็ปัดกวาดทำความสะอาดก่อนนะครับก็ไม่มีปัญหาอันนี้คือ แบบถูกต้องถูกวิธีนะเราก็ ขัดให้เห็นว่ามาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะ ดังนั้นแบบถูกวิธี เรียบร้อยแล้วมาดูตรงนี้แบบ ผิดวิธี เป็นแบบไหนยังไงดูครับ หลักแรกนะครับเราก็ หยิบ เหมือนกัน มาตั้งท่าดีแบบผิดวิธีนะดูอาร์คไปหน้ากากปิดอาร์ค อย่างนี้ครับเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อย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  แล้วก็ยก เห็นไหม ผิดวิธีตรงไหนอ่ะทำไมต้องผิดวิธีมันก็ร้อนแดงตรงเนี้ย ผิดวิธีคือ ไม่มีการหลอมละลายเข้าหาเนื้อชิ้นงานดูเคาะ อย่างนี้ ผิดวิธีไม่หลอมละลายเข้าหาเนื้ออย่างเงี้ยไม่หลอมละลายแบบนี้ เข้าใจไหมอันนี้คือผิด นะอย่าว่าการให้คะแนนเลยผ่านไม่ผ่านเลย นะหลักคือต้องมีการหลอมละลายเอาผิดวิแบบสองดูแบบสองนะครับ อักไป ทำท่าทาง แล้วก็ ก้มหน้ากากปิด เคาะไป เคาะอักไปเงี้ย วนเนี้ย วนอยู่กับที่อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หักไปเรื่อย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 แล้วก็ยก ผิดครับผิดวิธีลวดเชื่อมแค่นี้ โอเคเปลี่ยนได้ เปลี่ยนนะครับแล้วก็ลวดเชื่อมใหม่มา มันจะ หลอมละลายจริงแต่ไม่เข้าเนื้อชิ้นงาน เห็นไหมครูสั่นอย่างเงี้ยสั่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออยู่กับที่แล้วก็ยกมานะก็คือมันก็เลยแบบไม่หลอมเข้าหาเนื้อตรงเนี้ย นะเราเช็คดูได้ก็คือตรงเนี้ยมันจะไม่หลอม เห็นไหมสังเกตนะ ไม่หลอมเข้าหาเนื้อ
อันนี้ตากูไม่เป็นจุดตาเลย
ดังนั้นเดี๋ยวมาดูแบบถูกต้องเดี๋ยวกูเชื่อมตรงนี้ เอาดู นะครับ รถเชื่อมใหม่มา ดูดีนะ คีบไปให้ได้ลักษณะแบบนี้ ตั้งท่าทางให้ได้ หาท่าทางให้ได้เสร็จปุ๊บก้มไป หน้ากากปิดอาร์คไปครับรูดไปหรือเคลียร์ไปรูดไป รูดไป อยู่กับที่ก่อนเคลื่อนที่มานิดนึง เคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมาเรื่อยช้าๆให้มันสม่ำเสมอกันเคลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อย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 ถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลาง1 2 3แล้วก็ตวัดขึ้น เห็นไหม จับได้ไหม
ตา
อาร์คไปอยู่ที่ก่อน ควบคุม control ปลายลวดเชื่อมไม่ได้ ลวดเชื่อมก็หดไปนะ ค่อยๆเคลื่อนมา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 เรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยเคลื่อนมาเรื่อยให้มันเท่ากันอะไม่ไปไว สม่ำเสมอกันปุ๊บปุ๊บมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ เข้าหากลางอย่าหยุดได้เข้าหากลางปุ๊บนับในใจ1 2 3 4แล้วก็ยกขึ้น มันก็จะเป็นแบบนี้ครับดูมันจะ หลอมละลายเข้าหาเนื้อชิ้นงานแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมหลอมตรงนี้สวยเลย โอเคนะดังนั้น คาดหวังครูคาดหวังนี้แต่ให้ดูพัฒนาการเราเรื่อย จากที่สังเกตจากได้ลองได้สัมผัสได้การเคลื่อนที่แล้วก็ลองมาเทียบครูว่ามันโอเคไหมมันดีไหม โอเคไหมครับต้องลองต้องเทียบต้องฝึกนะต้องพิสูจน์กันต้องว่าเอ้ยมันหลอมละลายดีไหมตรงนี้โอเคไหมมันซึมเข้าหาเนื้อดีไหมโอเคไหมมันใช้ได้นะ โอเคนะต้องฝึกต้องลองโอเคนะครับทุกคน ลองฝึกลองทำดูขอบคุณมากครับทุกคน